วิธีซ่อนแชทหรือดูว่าแฟนเราแอบคุยกับใครในแชท messenger มีวิธีการเข้าดูยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo แตะเข้าไปที่แอป Messenger นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเห็นแชทเพื่อนคนนี้นะคะ แต่ไม่อยากยกเลิกเพื่อนนะคะ ก็ให้เราทำการกดค้างไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าซ่อนผู้ติดต่อแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้แตะไปที่คำว่าซ่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำการซ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นการแจ้งเตือนของเพื่อนเรานะคะ และเพื่อนก็จะไม่รู้นะคะว่าเราซ่อนเขาไว้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่เราอยากเห็นนะคะว่าเราซ่อนใครไว้บ้างนะคะ ให้เราแตะไปที่เส้นสามเส้นมุมบนตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ไอคอนรูปฟันเฟืองมุมบนแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ผู้ติดต่อที่ซ่อนไว้แบบนี้นะคะ มายังหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นรายชื่อคนที่เราซ่อนไว้นะคะ จะมารวมมันอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราอยากยกเลิกการซ่อนนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าเลิกซ่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ แตะไปที่เลิกซ่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เลิกซ่อนทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราทำการเลิกซ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนของเราก็ได้กลับไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมแล้วนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ ได้ตามนี้แล้วนะคะ กดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอป Messenger กันค่ะ กดค้างไว้ที่แอป Messenger แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ตัว i หรือข้อมูลแอปได้เลยค่ะ มายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราแตะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ไปที่หัวข้อแคชนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอป Messenger ก็จะมีอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม บี ตรงนี้นะคะ จากนั้นแตะล้างแคชค่ะ เมื่อทำการล้างแคชเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรายังใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ไฟล์แคชไฟล์ขยะเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ มิฉะนั้นอย่าลืมขยันเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ